แกงหน่อไม้เริ่มแล้วเด้อทุกคน มากินแกงหน่อไม้ด้วยกันจ้า อีแม่มาเด้อ อีแม่ว่านั่งเหือมากินเด้อแกงหน่อไม้แซ่บๆ แกงหน่อไม้คุณยายแตง คำจ้ะ ต่อไปก็เป็นเห็ดจ้ะ เห็ด เห็ดบดเด้อทุกคน เห็ดบดสด แล้วก็เห็ด เห็ดนี่อย่างก็เขาเอิ้นนี่เห็ดนี่นะ คิโมรุว่ะ
ไม่รู้ อืม
มันเป็นคล้ายๆว่าเอามาแต่ นำเข้าทุกคนนำเข้า เห็ดนั่นนะเห็ดขาวๆดอกขาวๆ แกงหน่อไม้ เออกินแกงหน่อไม้ด้วยกันค่ะทุกคน ขออภัยพูดพูดติดพูดไม่ติดมั่ง ขออภัยขออภัย เป็นสูตรยายแตงอีกแล้วทุกคนยายแตงเพิ่นจะเพิ่นจะแกงแบบนี้แหละ แล้วเพิ่นค่อยเทน้ำยานางใส่ เพิ่นจะแกงน้ำละลากก่อน หลังจากนั้นเพิ่นก็เทน้ำยานางใส่แล้วก็ เครื่องปรุง ฝีมือยายแตงคำ ต่อไปทุกคน ยำ ยำอะไรน้ำยานาง โอ้ยว่าบ่ค่อยถึกนะทุกคนเลย ขออภัย ในความบ่สะดวกเด้อ
โอ้
แบบบ้านๆเฮาทุกคน
อืม ใส่เบิดล่ะอยู่สูตรยายแตงนี่นะ
ใส่เบิดละสูตรยายแตงอะ
มีเห็นได้ใส่เบิดแนวมันสิแซ่บ
ทุกคนรอให้ให้มันเดือดสักพักทุกคน รอมันเดือดสักพักแล้วก็ใส่ signature ของเราขาดบ่ได้
ใส่ปลาร้าก่อน
ขาดเธอเหมือนขาดใจ
ไม่ถึงติดแต่แซ่บ
อ้อแกงอ้อแกงบ้านเฮานี่ ขาดเธอเหมือนขาดใจนะทุกคน เธอก็คือปลาร้า
ใส่ปลาร้าก่อนเด้อ
เมื่อเช้านี่ก็ย่างไก่แล้วมันก็หอมอยู่เด้ ปลาร้าถังนั้นเห็นปะ
อ่า
น่าจะซื้อนะจักครึ่งโล
โลเท่าไหร่นะ
จังว่าสิบห้าป่ะ
ซื้อจังห้าพันนี่ก็เหลือเพื่ออะไรกันหน่อยอืม
เนาะ
บ่ต้องซื้อหลายดอก
เพราะว่าอันคันเอาปลาแดกขวดมาใส่มันอยากออกรสหวานเด้
อืม
คือปลาแดกเป็นขวดนะ มันมันบ่แม่นปลาแดกธรรมชาติเนาะ
เออเขาใส่น้ำตาลน่ะนะ
เขาปรุงละ
พี่น้องมันแกงหน่อไม้ยังใส่แป้งนัวใส่น้ำตาลเห็ด
เออ บางคนก็ขาดน้ำตาลบ่ได้เด้กินน้ำตาล โอ้ทุกคนรำคาญเสียงไก่ก็เพราะกันนั่น ควันเริ่มเข้าตาแล้วทุกคน
เสียงไก่กระตากเด้อ
สักพักหนึ่งตอนปลาแดก ตอนปลาแดกก็เปื่อยแล้วทุกคน เริ่มหอมกลิ่นปลาแดกโชยขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก็ใส่เครื่องปรุงไอ้พวกผักอหย่างต่างๆก็แห้งหอมละทุกคน แกงหน่อไม้บ้านเฮาบ่หรูหราหมาเห่าปานใดเด้อ
อืม
แต่ว่าแซ่บ
ถ้าใส่กระเบือหลายๆแบบพิษกระเพาะแห้งนะ
อ่าต่อไปทุกคน ใส่ผักทุกคน เก็บมาหน่อยโพด
สีสันบันเทิงเด้อบัดนี้เด้อใส่สีสันบันเทิง
แต่สีสันบันเทิงว่าซั่นเด้อันอันหยังก็ยะนะเอ้ยผักกะแยงเพิ่นเก็บมาหน่อยโพดเดี๋ยวสิเก็บมาใส่เพิ่มก่อน
<laughs> ฮะ
ขะแยงหั่นล่ะ
เออเก็บมาหน่อยพูด
ทุกคนบวบเพิ่นก็หั่นใส่สดๆเลยเด้อทุกคน บอกแล้วล้างบ่ฮู้ <laughs>
เก็บมาแล้วก็มาปาดเปลือกมันออกเลยสิเป็นล่างจังไดเนาะ
นั่นเด้บ่ล้างว่าซั่นเด้ทุกคนเออโอเคบ่ล้างก็บ่ล้างเนาะว่าบวบบวบอยู่หัวทุกคนสารภาพเลยอาสิแด <laughs> ก็มีล้างอยู่ดอกเนาะ
อ้าวจับจูดมาอร่อยมากเลย
ตามตามตามภาษาตามภาษาผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดได้ได้เฮาก็กินแล้วเนาะเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บอันต้องแซ่บไว้ก่อนเด้อทุกคนบ่ซั้นเฮาบ่ได้กิน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อทุกคนเด้อขอบคุณมากๆ
แน่นอนต้องแซ่บไว้ก่อนกันฉันบ่ได้กินแท้
<laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเวียนเข้ามาหาเด้อขอบคุณมากมายขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆพี่ป้าน้าอาฝากกดเลิฟกดไลค์ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้อี
ๆโอ้ บักคัก
saonoy ในการทำคลิปต่อไป อุ้ยสมันเป็นแต่แซ่บทุกคน เริ่มหอมมาละ เริ่มหอม หอม
ซิมไหม
หอมกลิ่นปลาร้าบ่บ่ซิม มันแซ่บอยู่ละ
หอมผักกะแยง
ขนาดใส่น้อยๆก็ยังหอมเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิไปเด็ดมาเติมใส่อีกก่อนว่าแค่นี้ก็หอมอยู่ได้ละยาย
เออก็ได้แล้วจำ